ด้วยความร่วมมือของพันธมิตรชั้นนำระดับประเทศ E E C Automation Park จึงเกิดขึ้น ให้เป็นศูนย์เครือข่ายความร่วมมือระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์และดิจิทัล เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมในพื้นที่ E E C ให้ก้าวสู่โรงงานอัจฉริยะด้วยเทคโนโลยี ห้าจี
เรามีโครงสร้างพื้นฐานทางด้าน Automation ทางด้าน ห้าจี ที่พร้อมอยู่แล้ว Automation Park ที่จะเป็นต้นแบบของการพัฒนาอุตสาหกรรม เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะสู้ได้ในตลาดโลก
ทาง อี อี ซี และทาง e-Factory Alliance Partner รวมตัวกันสร้างตัว model line ขึ้นมาเนี่ยสัญญาณ ห้าจี ของทาง True มีความเสถียรและมีประสิทธิภาพสามารถเอามาใช้ทำประโยชน์ให้กับภาคอุตสาหกรรมได้
Smart Factory ครับก็คือการใช้ข้อมูลระหว่าง Operational Technology และ Information Technology ห้าจี เป็นสิ่งสำคัญมากในตัวอุตสาหกรรม รวมถึงการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารที่เรียกว่าไร้ขอบเขตสามารถสื่อสารได้อย่างต่อเนื่อง
การเป็นพันธมิตรมีความสำคัญมาก เอ เอ็ม อาร์ จะใช้ระบบ ห้าจี เราไม่สามารถทำได้เลย ถ้าเราไม่มีพันธมิตรอย่างเช่น True ห้าจี มาร่วมกันพัฒนาต่อยอดศักยภาพของอุตสาหกรรมไทย
การวางโครงสร้างพื้นฐานระบบ ห้าจี ใน Automation Park นะครับ จะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการต่อยอดพัฒนาเทคโนโลยีในการพัฒนาประเทศต่อไปครับ
TrueBusiness ร่วมสร้างอนาคตเคียงข้างทุกการเติบโต ลูกค้าธุรกิจสนใจโซลูชันสแกนเลย